สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาทำเมนูแซ่บๆอีกหนึ่งเมนูนะครับ ก็เป็นเมนูต้มยำปลากระป๋องครับ เป็นเมนูง่ายๆ วัตถุดิบไม่เยอะ ทำเองได้ง่ายๆแซ่บๆนะครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันครับ มาดูวัตถุดิบเครื่องต้มยำของเรากันนะครับ อย่างแรกก็จะเป็นข่านะครับ ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็กระเทียมทุบบุบๆนะครับ แล้วก็หอมแดงทุบบุบๆครับ ในส่วนของปลากระป๋องนะครับ ก็เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ใช้อยู่ที่หนึ่งกระป๋อง หรือใครจะใช้สองกระป๋องก็ได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นผักชีฝรั่งหั่นซอยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็พริก แล้วก็มะนาวครับ มีเพียงเท่านี้ครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาตั้งกระทะหรือหม้อนะครับ ใส่น้ำลงไป ตามด้วยเครื่องต้มยำที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็จะมีหอมแดง กระเทียม ใบมะกรูด แล้วก็ตะไคร้ข่านะครับ จากนั้นเราก็รอน้ำเดือดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ตัวปลากันครับ เมื่อน้ำเริ่มร้อนและเดือดขึ้นแล้ว จากนั้นเราก็นำตัวปลากระป๋องใส่ลงไปได้เลยครับ เราก็ใช้ช้อนตักนะครับ แล้วก็ติดน้ำซอสมาสักเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำซอสจนหมดนะครับ ทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่งฟองก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ตักฟองออกด้วยนะครับ น้ำจะได้ดูใสน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นครับตักฟองเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันต่อนะครับ ปรุงรสชาติของเราก็ใช้ผงปรุงรสหนึ่งช้อนถึงสองช้อนนะครับ หรือใครมีซุปก้อนก็สามารถใส่ซุปก้อนไปลงไปได้เลยนะครับ หนึ่งก้อนนะ ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สักประมาณสิบห้านาทีนะครับ ให้น้ำซุปเข้าที่แล้วก็กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะครับ ระหว่างที่รอเราก็มาตำพริกกันไว้เลยครับโอเคครับ ครบประมาณสิบห้านาทีแล้วนะครับ น้ำซุปก็ลงตัวกลมกล่อมได้ที่แล้วนะครับ เราก็มาปรุงรสชาติกันนะครับ ก่อนปรุงเราก็ปิดแก๊สก่อนนะครับ แล้วก็นำพริกลงไปครับ ตามด้วยมะนาวครับ มะนาวเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองชิมเอาตามที่เราชอบนะครับ ก็ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวเยอะนะครับ ใครใส่ใครชอบเค็มก็ใส่เค็มนะ รสชาติของแอดก็เปรี้ยว แล้วก็เค็มนิดๆนะครับ ก็ลงตัวได้ที่แล้ว ตามด้วยผักชีฝรั่งที่เราหั่นซอยไว้นะครับ โรยลงไปเลย เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ บอกเลยว่ากลิ่นหอมมากๆนะครับ เพื่อนๆ ทำไปน้ำลายสอไปนะครับ หอมมากๆ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเมนูต้มยำปลากระป๋องง่ายๆของเรานะครับ เมนูประหยัดด้วยแล้วก็วัตถุดิบไม่เยอะครับเพื่อนๆปลากระป๋องแล้วก็มีติดบ้านกันไว้อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับฝากเพื่อนๆให้ลองไปทำตามกันดูได้นะครับอีกหนึ่งเมนูที่ลองทำแล้วอร่อยมากๆนะครับเพื่อนๆและสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้านะครับ สวัสดีครับ